มาครับสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน WarZ Server เอ็ม เอ็ม โอ Classic นะทุกคนเซิร์ฟนี้นะครับเป็นแนว เกาะเหล็กเลยนะครับอมของมีราคานะทุกคนเซิร์ฟนี้นะครับ snipe ก็บอกเป็นร้อยเลยนะครับ แล้วก็ปืนพวกนี้ก็ เอาไว้เล่นเนาะ แอดมิน add มาให้นะครับ แล้วแอดมินตั้งชื่อให้สองเอเกอร์ดูยศ ลบบวกสามหมื่นอ่ะ โอ้ไหนกูขอดูยศดิโหสามหมื่น เอายศให้กูสามหมื่นอ่ะกูขอลงไปดูดิก็ในเซิร์ฟนะครับไม่มีหนึ่งหนึ่งนะครับมีแค่ น่าจะนี่อันนี้น่าจะเป็นเซิร์ฟเช่านะครับนี่ เซิร์ฟฟาร์มนะครับนี่เซิร์ฟนี่เซิร์ฟยิงกันเขายิงกันอยู่นี่นะครับตอนนี้เป็นเวลาเอ่อเกือบห้าทุ่มแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวลงไปแบบฟาร์มให้ดูนะครับอันนี้เป็นพรีเมียมนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับก็จะมีส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นทางด้านของกิจกรรมซะส่วนใหญ่นะครับก็อันนี้เป็นกิจกรรมตามสตรีมเมอร์มานะครับทุกคนจะได้ จี ซี หนึ่งพัน นะครับแล้วก็พรีเมียมสามวันนะครับทุกคนก็แคปรูปนะครับแล้วก็เมนเมลนะครับนะประมาณนี้นะครับก็จะได้ จี ซี กับพรีเมียมไปเลยฟรีๆนะสำหรับกิจกรรมตามมานะครับทุกคนในส่วนถัดมานะครับจะเป็นกิจกรรมแชร์ห้ากลุ่มนะครับทุกคนก็จะได้ หนึ่งพัน จี ซี เช่นกันนะครับแล้วก็พรีเมียมอีกสามวันนะครับรวมเป็นหกวันนะครับแล้วก็ จี ซี อีก สองพัน นะครับทุกคนก็อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะครับตามมาแล้วก็มาแชร์กันด้วยนะครับ ยังอยู่กันในกิจกรรมนะครับทุกคนอันนี้เป็นกิจกรรมมาเป็น clan นะครับทุกคนใครที่ตามมานะครับแล้วก็แชร์กลุ่มแล้วแล้วก็มาเป็น clan นะครับหกคนขึ้นไปนะครับจะได้ของเซตนี้ไปเลยนะครับทุกคนได้ห้าร้อย จี ซี นะครับ ดี เอ็กซ์ แล้วก็โล่นะครับแล้วก็เซตเต็มนะครับสิบเซตนะครับแล้วก็จะมีซิกกับ ไอ เอ็ม ไอ อย่างละสองเนาะแล้วก็สกามาสดะอะไรประมาณนี้ครับถัดมานะครับทุกคนจะเป็นทางด้านของเติม จี ซี นะครับทุกคนก็เติมห้าสิบบาทนะครับจะได้ สองพันห้าร้อย จี ซี นะครับวันคูณสองเนี่ยก็จะได้ ห้าพัน นะครับนะประมาณนี้นะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทจะได้ ห้าหมื่น จี ซี นะครับแล้วก็จะคูณสองเนี่ยก็จะได้ หนึ่งแสน จี ซี เลยนะครับใครที่เติมห้าร้อยบาทจะได้ยศดาวถาวรนะครับแล้วก็สำหรับ หนึ่งพัน บาทก็จะได้เป็นยศขวานถาวรนั่นเองนะครับยศเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเอาไว้เท่อย่างเดียวเนาะประมาณนี้ครับเดี๋ยวยังไงเราไปดูคลิปกันไปอุ๊ยแม่งมอง อ่าโอเคไม่มี night ไม่มี night แต่ก็เปิดได้นะครับ ได้อยู่ run เป็น map วี สองนะครับ อ่า โอเค ต้องวิ่งอย่างเงี้ย เฮ้ยแบบสวยว่ะได้นะ อันนี้ยศผมใช่ไหมเนี่ย ว้ายมีคนลงมาหากูแล้ว มันเป็นเล่นไป เอฟ สิบ ได้เอาซื้อแบบนี้ ห้าผีทั้งไหน drop เป็นดอลลาร์สี่ร้อยเลยนะ ก็อีกปืน เอาจริงๆมัน หาของตามแบบนั้นน่าจะไม่มีบอสนะครับเซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้น่าจะไม่มีบอสครับ ได้อยู่ เอ่อ medium โอเคประมาณนี้ครับการฟาร์มของก็ง่ายๆประมาณนี้นะอืม แล้วพวก ไอ เอ็ม ไอ ก็บอกแล้วสามสี่บาทเลยนะทุกคนทำไปเล่นไปนะ ไอ เอ็ม ไอ เอ็ม ไอ อ่ะ แต่ตอนนี้เขาซัดกันนัวนะครับผมก็มารีวิวให้ดูก่อนคร่าวๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวคันนี้ ได้เรื่องดิ นี่ นี่ไง ได้เรื่องดิอย่างเงี้ยสอง เอ็กซ์ อยู่ไหน <laughs> สอง เอ็กซ์ อยู่ไหน อยู่ในใจเสมอ <laughs> จะถามหากูทำไมเฮ้ยยี่แคนด็อกเจออยู่ในใจเสมอนิ่งเลย กระเป๋าลิปืนมันเนี่ย drop เนี่ย drop ง่ายนะครับปืนเดินตาม map เอานะครับเนี่ยเจอแค่เนี่ย เฮียครบเนี่ย ห้ากระบอกเนี่ยหกตาเนี่ยลอง semi หน่อยครับ โอเค เฮ้ยมี damage ปืนบอกด้วยนะครับฝั่งขวาล่างเนาะ นี่เบเจอร์ โอเคประมาณนี้ครับ ได้เรื่องอยู่นะ ไม่เล่นไปนะ มีปืนพังไหมเนี่ย ไม่น่ามีครับ หวานเจี๊ยบ <laughs> มันหวานเจี๊ยบใส่กูอะ หวานเจี๊ยบใส่กู <laughs> มันฟาร์มเหรอดูดิไปหาดิ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเฮ้ยโดนกูยิงไปดิหวานเจี๊ยบ มีไหนเปล่ามีไหนเปล่าอ๋อแต่งตัวให้หน่อยแต่งตัวให้หน่อยครับเดี๋ยวซื้อของให้เลยแต่งตัวให้หน่อยครับ แต่งตัวหน่อยครับ นี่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 แต่งตัวหน่อยโธ่นี่กระเป๋ากระเป๋ามีเปล่าไหม นี่พร้อมยิงเลยนี่กระเป๋านี่นี่เอาไว้ให้หมดเลยฟาร์มมาให้ เอาซีแม็กไปด้วยเอา เอาอะไรอีกไหมเอายาไปด้วยเอาพร้อมยิงโอ้โหยาหกสิบ หกสิบเลยนะยาผมไม่ได้ยินเสียงนะครับ บอกว่าผมไม่ได้ยินเสียง ไหนพูดดิพูดดิ เออผมไม่ได้ยินเสียงจริงๆด้วยลืมปรับนะครับทุกคนเข้ามาโอ้ ตู้ไม่อยากซื้อให้นะตู้ตู้ได้จะตู้ได้จะไม่ได้นะไม่รู้อ่ะเสกบอสดิเสกบอสดิเอาไม่รู้พังหรือเปล่านะเอา นี่ เจ็บ เจ็บเอ็กหรือกากเอ็กวะ What the fuck ไหนลองดิลองดิมีปะวะ ไม่น่ามีนะบอสอุ้ย มีเฉย มีบอสด้วยเหรอ มีบอสด้วยยิงดิยิงดิยิงดิน้องยิงดิ อะไรอ่ะ มาจากไหนไม่รู้นี่ โอเค เอ้บอส drop สองชิ้นไอ้เหี้ยมันมีบอสด้วยชิบหายแล้วไง มันมีบอสหรือมันไม่มีวะ มันมีรถไหมอ่ามีมีมีรถด้วยไหมเอาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาไอ้เหี้ยนี่มาได้เอา ผมไม่ได้ยินเสียงมันวะโทษทีวะ มีรถไหมมีรถไหมโอ้กลัวกลัวว่ะอันนี้กลัวจริง เอาทำเลยแล้วกัน อ่ะมีรถอะไปดิรอไปดิรออะไรอะขึ้นรถเด้ไอ้เหี้ย ไปเอ้ย วี สอง มีรถสุดยอดว่ะ ปกติมันจะไม่มีนะครับถ้าเป็น วี สอง น่าจะเป็น วี สอง คนนะครับอันนี้ รวมแคนมาแล้ว โง่ไว้ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราไปเล่นไอ้นี่นะเดี๋ยวพามันไปก่อนหรือเราจะเอารถไว้ให้มันดีวะ ไม่ได้ยินเสียงนะขออภัยจริงๆไอ้มันชื่ออะไรวะ ไอ้ตีอ่ะ <laughs> ไปมึงอยู่แค่นี้แหละกูกูไม่ไหวแล้ววะมึงไปเลย เดี๋ยวพี่ต้องไปลุยแล้ววะสนามรบต้องการตัวพี่วะ มึงไปเลย เอฟ ห้า ดิ เออนะ ไปโผล่ไหนไม่รู้นะ ไปละ เจอฮันไปหลังจากที่กูวิ่งฝ่าส้นตีนมา กว่าจะถึง โคตรไกล What the fuck โอเคปรับเวลาได้กูเฟี้ยวเลยแต่คนอื่นน่าจะปรับไม่ได้นะมีแต่ผมนะปรับได้ยี่สิบสองอันโลยี่สิบสองอันมาดิ เอาเอาเต็มบบอะเอาเต็มบบอะงานเนี้ย เอามันไม่ใช่มันยิงกันไม่ตายนะเว้ย มันต้องยิงกันตายนะเว้ยถ้ามันยิงกันไม่ตายคือเราแห้วเลยนะผมบอกก่อนนะ เราแห้วเลยนะถ้าเราแบบว่ามันยิงกันไม่ตายอะ แผนการนี้เราจะเสียไปเลยนะ ไอ้ตีนี่ว่ะ ไอ้ตี อ่า ตีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตีมันจะวิ่งกลับ safe zone แล้ว ไอ้ตีมันจะวิ่งกลับ safe zone แล้ว มึงโดนกูแน่ไอ้ตีมึงโดนกูแน่ กูแฉบมึงก่อนนะหนึ่งทีอ่ะ มึงวิ่งกลับ safe zone หรอ ไอ้ตีมึงจะกลับ safe zone หรอ มึงจะไปไหน เนี่ยเนี่ยไอ้ตีไอ้ตี ถือโล่ว้าย เฮ้ย เฮ้ยมันยิงกันไม่ตายไอ้เหี้ยมันยิงกันไม่ตายโอ้โห จบแล้วโอ้โห กำลังโอ้โหจอนกูจะเฉิดแล้วเมื่อกี้นี่ไอ้จอนกูจะเฉิดแล้ว ดูดิมันนิ่งเลยอ่ะมันกูจะเฉิดแล้วหรือว่ามันถึงขอบโซนแล้ววะ ขอบโซนแล้วหรอมันถึงโซนในโซนแล้วหรอ ไม่น่าใช่นะผมว่าน่าจะยิงกันไม่ตายครับ ดูจากสมการละโอ้โหเฮ้ย ไปหายเนี่ย ไปแม่งเซ็งไหมอะไรยิงกันไม่ตายอ่ะเว้ยเกือบแล้ว ลองอีกเม็ดอ่ะลองอีกเม็ดอ่ะ หลอนหลอนไอ้นี่หลอน ไอ้นี่หลอน ไป เอ้ยผู้ดูแลโอ้โหแอดมินมาเลยแอดมินมาเลยเฮ้ยแอดมิน แอดมินมาไง ปกติเซิร์ฟมันน่าจะไม่มีบอลนะครับแล้วผมไปเสกมาเฉยเลยงงเหมือนกัน โอเคขออนุญาตเก็บมีดไปละโอ้มาครับผม <coughs> มาผมโอ้โหแคนแดงกับแคนม่วง ขออนุญาตเลยแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตปรับเวลาก่อนนะครับทุกคนโอ้โหวันบรรยากาศมัน ได้อยู่นะทุกคนดูดิ เชี่ยบรรยากาศเก่าอ่ะ ไอ้เหี้ยแมปโคตรแบบนึกถึงแบบสมัยตอนตัวเองเป็นเด็กๆเลย สมัยตอนมาเล่นอ่ะ ตอนเล่นอยู่ร้านเกมอ่ะ พี เอช อะดักฟาร์มอะ โอเคไปเดี๋ยวยังไงขออนุญาตว้าไปหาเขาก่อนแล้วกันนะครับไม่รู้ว่า วี เอส ก็บอกเท่าไหร่นะ เล่นได้ไหมแต่ว้าไปหาแอดมินดิแอดมินเคลียร์ดิแอดมินอยู่ไหนวะ เคลียร์กันหน่อยดิเราอ่ะเคลียร์กันหน่อยดิเราอ่ะ มันอยู่แถวนี้กันเหรอ โอ้โห มัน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 เตรียมแคนหรือเปล่าอันนี้มันเตรียมแคนหรือเปล่ามันเตรียมแคนทุกจัดเลยนะ กูดักนอกโซนนะบอกก่อนนะถ้าเตรียมแคนอะ นอกโซนนะกูบอกก่อนนะกูยัดตู้ด้วยเอาเดี๋ยว กูแคมป์ร้อนนี่ตรงนี้เลยเนี่ยผมว่านะ เคลียร์วิวเว้ย เคลียร์วิวเว้ยทุกคนผมว่านะ มันจะออกมายังมันจะออกมายัง ออกมาปุ๊บกูตื้อตู้ตั้งแม่งเลยเนี่ย โอ้ มันได้เป็นตัวไก่ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวไก่นะเป็นตัวแคนปะ ไม่แน่ใจครับ <coughs> เฮ้ย เอาปืนเสียงลั่นๆดีมั้ง เอาสไนเสียงลั่นๆดีไหมถ้าเป็นเวียมันจะเป็นแบบ มันจะโกงเกินนะเดี๋ยวเขาร้องเอาเดี๋ยว เอาหนึ่งขออนุญาตไปนี่ อันนี้ที่ไหนอะ อีโคปะ อ๋อมาเล่นอยู่นี่กัน ว่าแล้วมันต้องเป็นตัวโซน ปืนครบครบจบครับเต็มระบบนะจบ โอ ซี มา ไปคือไม่อยากไม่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 ค่อยอยากเล่นเลยว่ะไอ้เหี้ยสไนอ่ะกูมันแตกอ่ะ เห็นไอ้พี่บอกว่ามันก็บอกรับแพงนะทุกคนไอ้พวกสไนอ่ะผมไม่แน่ใจนะราคาเท่าไหร่อ่ะ แต่ก็นั่นแหละจัดเลย ไม่สนนะ ไม่สนปีสนคุยอยู่แล้ว ใครอยากเล่นเคลียร์โยกมาได้เดี๋ยวกูไปเคลียร์วิวก่อนเดี๋ยวกูไป แต่ขออนุญาตซัดคนก่อนแล้วกันนะครับ อุ้ยเห็นตึกไอ้พวกนี้ด้วย มาเด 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 มาเดอุ้ยไม่โดน มันไกลจังวะไอ้เหี้ย วาระยะไหมวาระยะไหมไหนการที่เราจะเล่นมันต้องมีหลักการไอ้เหี้ยขอหลักการหน่อยดิ เดี๋ยวกูวัดระยะเลย วัดระยะก่อนมันอยู่นั่นใช่ไหม นอนนะ ดีครับ เอ้ยกล้วยใหญ่กล้วยใหญ่ ไอ้กล้วยใหญ่ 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 กูยิงไม่โดนเลย ไอ้เหี้ยตั้งแต่เล่นมาแม่งไม่โดนตลอดไม่โดนทักนัดเลยไอ้ แต่กูดูระยะนี้กูยิงยิงแม่งไม่โดนเลยเหี้ยเล่นแต่ปืนแนวปืนกลไอ้เหี้ยมานี่ระยะนี้เลยหนึ่งเมตรนี่ไงกูว่าแล้วอ่ะเขาหัวไม่ตาย มึงสักอะไรเนี่ย ฮะ ปืนกูยิงเข้าหัวไม่ตายเหรอ เวียดปลอมเปล่าวะไอ้เหี้ย โอ้ไม่อยากลงไปเลยอ่ะ ไม่อยากลงไปเลยอ่ะ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ เอ๊บ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ เอ๊บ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 เฮ้ยมึงทึกยังอ่ะอืมอืมตายเวียเด็ด เดี๋ยวเวียเด็ด มองดิ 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 เฮียมาดิ ไม่รู้ก็บอกเขาอะไรอ่ะอืมอืมอืมนอนยิงดิกูขอนอนยิงดิ ปัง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  โอ้โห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 ผมกิบโอ้โหโอ้โหแม่งมือปืนเป้าสะอาดไอ้เหี้ยไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย วี เอส ขอลาก่อนวะทุกคน วี เอส คงไม่ใช่ทางของผมวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมามามีเสียงสไนเอสพี ได้ดิขออนุญาตเช็คตู้อ๋อ อ่ามันดักมันดักมันดัก เอามันมาเนี่ยแถวเนี้ย ผมผมไม่อยากเล่น วี เอส เลยว่ะไอ้เหี้ย มันไม่ตายเว้ยมันยิงไม่ตายเว้ย วี เอส อ่ะ ไอ้มันเข้าหัวไม่ตายอ่ะปืนปลอมหรือว่าระยะมันไกลเกินไปว่ามันเลยยิงไม่ตาย อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่เล่นเลยไหมล่ะเล่นเลยก็ได้มาจัดเลย ขออนุญาตเลย ตกไม่ว่าครับแอดมินบอกว่าตกไม่ว่า หรือเปล่า <laughs> แอดมินบอกพี่เกอร์ทำอะไรเนี่ย ผมเริ่มเครื่องพี่แล้วนะบอก <laughs> นี่มีของนะเนี่ยไอเนี่ย วาย วาย เอ ดับเบิลยู Magnum รุ่นใหญ่ไหนไหนลั่นดิไหนลั่นดิรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ลั่นดิ ลั่นดิเดี๋ยวผมส่องกล้องให้เลยครับ ว่าวไปแล้วหนึ่ง ว่าวไปแล้วสอง ไอ้เหี้ยนี่มือปืนเป้าสะอาด อีกหนึ่งดิอีกหนึ่งดิขอลั่นลั่นลั่นโชว์กูดิลั่นโดลั่นโชว์กูดิ ถ้ามึงไม่ลั่นกูรูดนะบอกก่อนนะ โอเคไม่ลั่นกูรูด ตามนั้นละ ต่อเอกเมื่อไหร่จะบวกบวกอะไรกูบวกอยู่เนี่ยกูเอาแม่งเลยไอ้เหี้ยเนี่ย หลอนเสียงตีนตัวเอง มาดิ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 โลกแล้วโลกแล้วเฮ้ยตายทนายแตก โดนกู ฮ่าฮ่าเจอไอ้จอนมึงเจอไอ้จอนดิมึงเจอไอ้จอนดิเฮียมึงเจอไอ้จอนดิ ไปอ่ะเดี๋ยวผมเก็บสไนเข้าตู้ให้มันนะไอเนี่ย มันไปยังโอเคไปแล้วครับเดี๋ยวผมเก็บสไนเข้าตู้ให้มันแล้วกันอย่างอื่นไม่ให้ละเอาแค่สไนพอเก็บเข้าตู้ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินเกมเลยนะเราเดินเกมเลย ขออนุญาตซื้อน้ำวิ่งก่อน ตกไม่ว่านะแอดมินไม่รู้เขาบอกเท่าไหร่นะไอ้ทนาย กูเนี่ย วี เอส เอส กูเนี่ย ผมว่าระยะมันน่าจะไกลไปครับยิงเข้าหัวแม่งไม่ตาย ใกล้ๆน่าจะหลับอยู่ คิดว่านะ มาลุยเลยครับ แต่ไม่ว่ากันนะแอดมินนะ ว่าอนาคตไม่ไกลกู ไอ้นั่นตกใจนะไอ้นั่นตกใจนะ เอ ดับเบิลยู แตกอ่ะ เจอไอ้จอนอ่ะบอกเลยไอ้จอนมันคมนะอืมอุ๊ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน กูยังไม่ไปไหนเลย เดี๋ยวก่อนมึงเอากูเลยเหรอ อืม เดี๋ยวก่อน มึงอยู่ไหนเนี่ย มึงมีตัวตนจริงไหมเนี่ย ไปละ เฮ้บเฮ้บ เฮ้บเฮ้บ เฮ้บ เฮ้บ เฮ้บเฮ้บ แต่ต้องเล่นฝั่งฝั่งบ้านฝั่งไอ้นี่ว่ะ นี่นี่เนี่ยฝั่ง ไอ เอ็ม ไอ เนี่ย ฝั่งโลกอ่ะ <coughs> ต่ออีกเมื่อไหร่จะบวกวะแกนม่วงงอมเป็นหมาแล้วว้าย ไปว่างั้นดิว่ากันทำไม มีกันแค่นี้เฮ้ย เฮ้ย อ่าเจอละ จะวิ่งเข้าไปอีก ไม่อยากเปิดคาถานารูโตะนะ <laughs> วิ่งไวอ่ะ เฮ้ย อืม ตกใจเหี้ยอะไรนะต้นไม้ โอ๊ยไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โหไอ้เหี้ยทุกมุม ทุกมุม ไอ้เหี้ยหญ้ามันต้นใหญ่จังวะกูตกใจหญ้ามาทุกคนหลังจากที่ผมงงไปตั้งนานนะครับสไนมันหามาจากไหนก็คือมันไม่มีบอลเนาะกดตัว P นะครับทุกคนมันจะมีปืนให้คราฟนะครับทุกคนเออ เก็บกระทงมาคราฟนะอืมราคา วี เอส เอส ที่ผมไปแตกเมื่อกี้นี้ก็โอ้ยห้าร้อยไม่เยอะไม่เยอะแต่ว่า เอ ดับเบิลยู แพงนะครับทุกคน สองพัน กระทงเลยนะกระทงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าหาจากไหนนะ มันเป็นระเบิดนะ ระเบิดกระทงอ่ะอันนี้มันเป็นระเบิดนะ แต่ผมว่าน่าจะ drop จากซอมบี้ไหม คิดว่านะครับน่าจะ drop จากซอมบี้ แต่ว่านะ ถ้าจะให้กูวิ่งเข้าเมืองอ่ะไม่มีทางอ่ะไม่ใช่กู กูขออนุญาตไปก่อนเลย กูไม่วิ่งเข้าเมืองอ่ะกูขอแทรกซึมอ่ะเฮ้ย map มันก็ เปลี่ยนใหม่นะครับเหมือนเขาทำใหม่หรือเปล่า อย่างงี้โอ้โหตรงนี้แม่ง ไม่ใช่โรงพยาบาลด้วยที่หมายแล้ว วันนี้อู่ขึ้นไม่ได้หรอ อู่ขึ้นไม่ได้ครับอย่างงี้ ขึ้นอู่ไม่ได้ มันกันจุดยุทธศาสตร์เนี่ยว่ะ จุดยุทธศาสตร์ไอ้เนี้ย ขึ้นไม่ได้ กูขึ้น market ดีมากโหสี่ตัวไอ้เหี้ยเล่นไงกู ไอ้โดน snipe แน่เลยไปรูด snipe เล่นให้มันตกใจดีมาก ไม่มีบ้านแดงหรอ ไม่มีบ้านแดงครับ ขออนุญาตยึดโพสต์นะครับเหมือนจะมีคนเข้ามานะ เหมือนจะมีคนเข้ามาในโพสต์นะขออนุญาตยึดโพสต์เลยแล้วกันนะครับ <coughs> <coughs> มาเว้ย ขออนุญาตซื้อกระเป๋าได้ไหมไม่ซื้อเป๋าพร้อมเลย มา พร้อมเก็บเป๋าพร้อมเก็บ มีคนวิ่งมาไหม อย่าให้ต้องเปิด เน็ตวงแหวน ผมว่านะ ปรับภาพด้วย ไอ้เหี้ยมองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย โอเค เอาเลยแล้วกัน เฮ้ยกูว่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยแม่งชะตากูแบบชะตาขาดอ่ะกูว่านะ ไม่เกินเร็วๆนี้หรอก ปึ๊บ ไปแล้ว แป๊บปึ๊บ ปึ๊บ แต่ข้างบนมีนะหนูนตรงนู้นอ่ะ ตายหนึ่ง เฮ้ยโอ้โห กูนึกว่าตรงนั้นเคาะอย่างเดียวไอ้เหี้ยหลังโพสมึงเอากูอีกแล้วนะ มึงเอากูอีกแล้วนะไอ้หลังโพส โอ้โหแล้วให้กูเกิด ขออนุญาตปรับภาพ เจ็ดเอ้ยเอาแบบเดิมแล้วกัน เจ็ด โอ้อันนี้ไม่เอาเอาสิบสองเหมือนเดิมอะ จบไปทุกคนแล้วเราจะเกิดอย่างไกลเลยครับ ขออนุญาตเลยนะขออนุญาตเลยนะเมื่อกี้นี่แม่งยิงหลังกูนะ ไอ้พวกนี้ไอ้เหี้ย ซิกซาวเออร์กู เจอซิกซาวเออร์กูหน่อยเว้ยโอ้แคนแดงเยอะจัดเลยทุกคน แคนแดงตอนนี้เนี่ยมีห้าหกสี่ห้าหกคน เยอะเยอะจัดเดี๋ยวกูเล่นบนนี้ได้ไหมกูยิงแม่งบนเนี่ย แม่งเยอะเหลือเกิน พวกแคนแดง แคนแดงเยอะจริงครับ เราเล่นนี่เลยเนี่ยตรงเนี้ยเรายึดจุดเลยยึดจุดเลย บ้านตำรวจ โอ้มันเดินแบบโอ้ เอาจังวะ เล่นแถวไหนไปใช้ฟิตโอเคอะไรวะเนี่ยโอ้โหจะจะล่อกันแล้วล่าสุดจะล่อกันแล้วโอ้โห ครับ พร้อมรบ เว้ยไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
โอ้เร่งรอเลยดิพี่ ล็อกร้อยมั้ยเนี่ย
ล็อกร้อยเฮียอะไรไม่มีมันไม่มีล็อกหัวน้องล็อกร้อยเฉยมันเห็นเหรอ โอ้ยโอ้โห ไอคิวไอคิวมึงเอาโอ้โหมันโอ้โหมันใกล้จังอ่ะโอ้โหมันอยู่แถวนี้เลยเหรอ เยี่ยมันโอ้โหถือสไนเดินอย่างนี้เลยเหรอวะ
เหี้ยจริงๆอะล็อกทำเหี้ย
ล็อกทำเยี่ยพ่อมึงอ่ะ เยี่ยเออเยี่ยอะไรมึงเนี่ยอืมมึงกวนตีนเหรอ เยี่ยได้ไปไปก่อนเลยไหมไปก่อนเลยไหมไปก่อนหนึ่งทีไหม โอ้โหแม่งเยอะจริงว่ะไอ้เหี้ย
Forget what they doing, keep on.